ในโลกแห่งความเงียบไร้ศัพท์สำเนียงใดๆให้ได้ยิน เพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่พวกเขารับรู้ได้ตั้งแต่ลืมตาดูโลกคือการเต้นของหัวใจตัวเอง ความต้องการภายในที่ไม่สามารถบอกใครได้กับสิ่งที่จะเอื้อนเอ่ยก็ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาเพื่อสื่อสารได้ มันเป็นโลกแห่งความเงียบ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร สิ่งที่พวกเขารับรู้ได้คือภาษากายและท่าทางที่มองได้ด้วยสายตา ครบรอบ ยี่สิบ ปี สถานศึกษาแห่งนี้ได้เปิดโลกใหม่ให้แก่เด็กๆเข้ามาเรียนรู้ในโลกใบใหญ่รับรู้สังคมภายนอกแม้ว่าบางคนพยายามจะถ่ายทอดบอกเล่าให้พวกเขาได้รับรู้แต่ก็ไม่สามารถสร้างความเข้าใจให้กับพวกเขาได้ ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละประกอบกับหลักการสื่อสารด้วยภาษามือภาษากายและท่าทางระหว่างครูที่ครบอาการสามสิบสองกับลูกศิษย์ผู้ที่ไม่สามารถเข้าใจอะไรได้เลยจากภาษาพูด กว่า ยี่สิบ ปีแล้ว สถานศึกษาแห่งนี้มีชื่อว่าโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ขึ้นบนผืนป่าชุมชนจำนวน หกสิบห้า ไร่ หนึ่งงาน สี่ ตารางวา ซึ่งเป็นพื้นที่ของสภาตำบลเชื้อเพลิง ถนนสุรินทร์ปราสาท ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ และในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ใช้พื้นที่ภายในวัดโยธาประสิทธิ์ อำเภอเมืองสุรินทร์ เป็นที่เรียนชั่วคราว ต่อมาอาคารเรียน อาคารประกอบสร้างเสร็จเรียบร้อย คณะผู้เกี่ยวข้องจึงได้นำเด็กเข้าเรียนณที่ตั้งถาวรโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ ด้วยความอุตสาหะ ความทุ่มเท และเสียสละของครูผู้สอนที่จะต้องอดทนมากกว่าการสอนเด็กปกติหลายเท่า แต่ก็สามารถสั่งสอนลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าออกสู่สังคมได้เป็นจำนวนมาก ศิษย์เก่าทุกคนทั้งได้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และไม่ได้ศึกษาต่อ แต่หันไปประกอบอาชีพที่มั่นคง เลี้ยงตนเองได้ และเป็นที่พึ่งพาของคุณพ่อคุณแม่ และผู้มีพระคุณได้อย่างมีความสุข โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำชายหญิง แต่ละปีจะรับเฉพาะเด็กหูหนวกชายหญิงเข้าเรียนในระดับอนุบาล ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เพื่อเป็นการร่วมสร้างอนุสรณ์รำลึกถึงสถานศึกษาที่ยิ่งใหญ่ที่ได้สร้างความสำเร็จให้แก่ลูกศิษย์หูหนวกรุ่นแล้วรุ่นเล่าให้เป็นบุคลากรที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ รวมถึงคืนความทรงจำดีๆในช่วงชีวิตของผู้ที่เคยปฏิบัติงานในโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์รวมถึงศิษย์เก่าทุกรุ่นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ให้มีส่วนรำลึกนึกถึงภาพแห่งการสร้างความดีร่วมกันไปตลอดชีวิต โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ขอเชิญทุกท่านทุกภาคส่วนร่วมแสดงพลังเพื่อส่งเสริมสนับสนุนสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการร่วมสร้างโดมแฝดอเนกประสงค์อนุสรณ์ครบรอบ ยี่สิบ ปีโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ เพื่อใช้ประโยชน์ในหลากหลายกิจกรรมทั้งในส่วนของโรงเรียนเองชุมชนกิจกรรมทางศาสนาและเอื้อประโยชน์สำหรับทุกหน่วยงานที่ขอใช้จัดกิจกรรมต่างๆ การสร้างโดมแฝดครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้หากขาดการมีส่วนร่วมแนวคิดและการระดมทุนจึงเปิดโอกาสให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งในการจัดสร้าง และเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การยกเสาเอกและการทำหลุมฤกษ์มงคล มีการจัดกิจกรรมประกอบด้วยการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพสู่ชีวิตใหม่ ซึ่งมีผู้ให้ความสนใจจำนวนมาก ในช่วงสายของวันเดียวกันนายวิเชียรชวลิตปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยนางพัชรินทร์ชวลิตได้เป็นประธานยกเสาเอกและทำหลุมฤกษ์มงคลท่ามกลางหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจพ่อค้าประชาชนผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์และผู้เกี่ยวข้องจำนวนมาก และท่านได้ร่วมบริจาคเป็นทุนประเดิมจำนวน สองหมื่น บาทอีกด้วย และกิจกรรมสำคัญที่พลาดไม่ได้วันที่ ห้า หก และ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดจัดงานฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ภายในบริเวณโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ จะมีการเนรมิตบรรยากาศให้เป็นแบบงานวัดสมัยโบราณของไทยมีรำวงย้อนยุคมวยไทยการแสดงพื้นบ้านชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน รวมถึงการบูชาวัตถุมงคลสนุกกับกิจกรรมสอยดาวพบกับการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของนักเรียนชุมชนทั้งหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน คณะกรรมการจัดงานขอเชิญทุกท่านทุกภาคส่วนร่วมแสดงความประสงค์เข้าร่วมจัดบูธออกร้านหรือแสดงความประสงค์บริจาคสนับสนุนโครงการรวมพลังสร้างโดมแฝดอเนกประสงค์ ยี่สิบ ปีโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีโครงการสร้างโอกาสให้นักเรียนพิการเลขที่ สาม สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า สอง หก ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขาปราสาทหรือส่งธนาณัติสั่งจ่ายปธ.ปราสาทในนามนางสาวสิริวรรณกิติทองวิรักษ์โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ สามสองหนึ่งสี่ศูนย์ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เก้า ห้า และ ศูนย์ สี่ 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 สอง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด